ฮอกฮอกของเยอะจัง ห้องของเยอะแล้วคะห้องของเยอะเพราะว่าเพื่อนๆมาอยู่ห้องอะค่ะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ บนโต๊ะนี้นะคะ คือของพีคทั้งหมด เห็นโต๊ะนี้ไหมบนโต๊ะนี้คือของพีคทั้งหมด พีคกินข้าวไว้เมื่อเดือนที่แล้วก็คือ จานที่มีข้าวอยู่ในนั้นก็ยังอยู่ บอกเพื่อนว่าไปล้างเพื่อน เพื่อนก็ยังไม่ล้างค่ะทุกคน ก็เลยไม่บอกเพื่อนแหละ <laughs> เธอไม่ล้างให้เพื่อนหน่อยเหรอ คติประจำห้องหนูนะคะ คือใครทำรกเก็บเอง ใครทำไม่สะอาดต้องมาเก็บเอง แล้วก็ใครกินอะไรทิ้งไว้ต้องเก็บแล้วก็เคลียร์เองค่ะ แต่ก่อนหนูทำให้แล้วก็เพื่อนๆก็ทำยิ่งทำเราก็เลย เราก็เลยไม่ทำให้แล้ว เพื่อนจะได้ เพื่อนจะได้ทำว่าไงนะล้างให้ให้เพื่อนเราเก็บตังค์ทวงไม่ได้ทุกคนตังค์เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ทวงไม่ได้เลย ฝากตามให้พีคมาล้างจานด้วยค่ะทุกคน